ฝรั่งเศส เตรียมประมูลพระพุทธรูปโบราณ มูลค่า 37 ล้านบาท พระพุทธรูปจีนหายากที่ถูกพบในบ้านของครอบครัวหนึ่งในฝรั่งเศส และเป็นส่วนหนึ่งของชุดพระพุทธรูปจีนที่สาบสูญไป คาดว่าจะมีมูลค่าถึง 1 ล้านยูโร ราว 37 ล้านบาท เมื่อมันถูกนำขึ้นประมูลในวันที่ 13 มิถุนายน 2566 ที่กรุงปารีส ตามข้อมูลจากบริษัทประมูล พระพุทธรูปองค์นี้สร้างจากไม้หายาก เป็นพระพุทธรูปปางพระโพธิสัตว์กวนอิม ที่ถูกสร้างในช่วงศตวรรษที่ 12 ถึง 13 ภายใต้ราชวงศ์จิ้น พระพุทธรูปองค์นี้ซึ่งมีความสูงเมตรกว่า ถูกขายครั้งสุดท้ายในช่วงทศวรรษ 1930 ให้กับครอบครัวหนึ่งในเมืองบุโลน แถบชานเมืองกรุงปารีส แต่ครอบครัวนี้ขอไม่ให้เปิดเผยชื่อ พระพุทธรูปองค์ขนาดนี้ปกติแล้วมักจะถูกสร้างขึ้นเพื่อตั้งในวัดพุทธ หัวหน้าฝ่ายศิลปะจีนของบอนแฮมส์ แคโรไลน์ ชูเทน กล่าวว่า ครอบครัวผู้เป็นเจ้าของไม่เคยทราบถึงมูลค่าของมันมาก่อน จนกระทั่งพวกเขาขอให้เธอไปทำการประเมินให้ มันถูกส่งต่อมาเรื่อยๆ ภายในครอบครัวนี้จนกระทั่งตกมาถึงรุ่นปัจจุบันและมันตั้งอยู่ในบ้านของพวกเขา หลังจากถูกขายครั้งสุดท้าย พระพุทธรูปได้สูญเสียนิ้วไปนิ้วหนึ่ง เนื่องจากเคยมีเด็กเล่นฟุตบอลบริเวณที่ตั้งอยู่ นั่นคือสิ่งที่ฉันได้ทราบมา ชูเทนกล่าว บริษัทประมูลบอนแฮมส์ระบุว่า พระพุทธรูปชุดนี้เหลืออยู่เพียงไม่กี่องค์แล้วบนโลก และส่วนใหญ่อยู่ในพิพิธภัณฑ์ นี่เป็นพระพุทธรูปหนึ่งในไม่กี่องค์ที่ยังเหลืออยู่ มีความเป็นไปได้ที่อาจจะยังคงมีพระพุทธรูปจากชุดนี้หลงเหลืออยู่อีกในฝรั่งเศส เบลเยียมหรือสวิตเซอร์แลนด์ และมันเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นมาก เมื่อคิดว่าการประมูลพระพุทธรูปองค์นี้ หรือรายงานข่าวเกี่ยวกับการประมูล และมันเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นมาก เมื่อคิดว่าการประมูลพระพุทธรูปองค์นี้ หรือรายงานข่าวเกี่ยวกับการประมูลจะทำให้ใครสักคนมองของในบ้านตัวเองและพบว่า เราก็มีเหมือนกันนี่นะ ชูเทนกล่าว